โอเคครับผมวันนี้ผมก็จะมาแจกอ่าสคริปต์อ่า เขาเรียกว่าอ่านว่าที่อะไรวะ Vinsmoke มาครับก็ครับก็ซีซั่นสองครับตัวล่าสุดนะครับ ก็ไปดาวน์โหลดเลยครับ ก็อย่างแรกที่ผมจะให้ก็คือลิงก์นะครับ ลิงก์นะครับลิงก์สคริปต์นะครับ ก็คัดลอกมาแล้วเปลี่ยนตรงนี้ครับ เปลี่ยนจากคำว่าจุดอะเติมจุดนะครับ ครับ แล้วก็ ดาวน์โหลดไปเลยนะครับ ข้อมูลมันอาจจะเยอะหน่อยนะ สคริปต์อาจจะดีนะเออครับ ก็อันต่อไปก็เป็นฐานข้อมูลตัวล่าสุดนะครับ ก็คัดลอกลิงก์มาครับ ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะครับ ก็ คัดลอกลิงก์มาแล้วก็ วางปกติเลยนะครับ ก็กดดาวน์โหลดเลยนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปด้วยนะครับ ก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับครับ